อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องโอติ่งนะครับ ไม่ได้มาเล่าเรื่องหรือว่าป้ายยาใครนะครับเราจะมา UNBOXING ไม่ใช่อัลบั้มด้วยนะครับเป็นโล่เงินนะครับจาก YouTube นะครับนี่ครับ อยู่ในมือของผมแล้วนะครับบอกว่าวันที่ถ่ายก็เป็นช่วงกุมภาแล้วนะครับก็ถือว่าเปิดปี 2025 มาได้อย่างดีนะครับ ว้าว นี่ครับขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นในด้านยอดผู้ติดตามเรารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของคุณและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงเวลารับรางวัลที่น่าจดจำในครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์อันพิเศษสำหรับคุณรางวัลนี้ได้รับการตรวจสอบและบรรจุหีบห่อเพื่อการจัดส่งอย่างพิถีพิถันโดย Rick คือใครไม่รู้นะ น่าจะเป็นบริษัทที่รับทำนะครับส่วนเป็นข้อความจาก YouTube นะครับอันนี้คุณจำผู้ติดตามคนแรกของคุณได้ไหมจำได้แน่นอนก็แน่นอนว่าต้องเป็นพวกเรากันเองนี่แหละคนแรกๆผู้ติดตามคนที่100ไม่รู้แล้วใครเนี่ย คนที่ 1,000 คุณต้องจำได้แน่ๆและคุณต้องจำผู้ติดตามคนที่ 100,000 ได้ชัวร์แต่คนที่ 100,000 ก็รู้อยู่ว่าเป็นใครเพราะว่าบอกให้กดพอดีนะครับให้คนรู้จักกันไว้ก็เป็นข้อความจาก CEO ของ YouTube ครับคุณนิวโมแฮนนะฮะยินดีกับพวกเรานะครับช่องโอติ่งนะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงนะครับนี่ครับของแท้มาแล้วนี่ ว้าว ข้างหลังมีที่แขวนด้วยนะครับ ไว้แขวนโชว์ได้นะครับตรงนี้ก็จะเงาเงาส่องกระจกเหมือนกระจกเลยเป็นกระจกเลยแหละก็ช่องเรานะครับมี3ภาษาเลยนะครับ โอติ่งโอติงโอติ่งภาษาเกาหลีนะก็ ฟอนต์ไทยอาจจะไม่ถูกใจคนรุ่นใหม่เท่าไหร่นะครับฟอนต์มีหัวนะ สวยงาม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะหาที่แขวนโชว์เลยนะครับ ตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเพื่อไม่ให้คลิปนี้สั้นเกินไปนะครับนอกจากการ <laughs> UNBOXING ถ้วยแล้วนะครับเราจะทำการตอบคำถาม Q&A ที่แฟนๆได้ส่งเข้ามานะครับเมื่อช่วงปลายปีนะครับกับคอนเทนต์ K-pop Awards ใช่ไหมแล้วก็ K-Drama Awards อ่ะมาเริ่มที่คำถามก่อนเลย ก็ขอบคุณนะครับที่จะให้ช่องเรายั่งยืนตลอดกาลแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะ ทำไมถึงชื่อช่องโอติ่งใช่ไหมครับเริ่มแรกเดิมทีนะครับพวกเราเคยติดตามวงไอดอลวงหนึ่งในไทยนะครับ พูดได้ไหม
พูดได้
พูดได้นะครับก็ BNK นะครับ BNK48 นะครับก็ตอนนั้นก็เป็นโอตะนะเราก็เลย เอาคำว่าโอตะเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นโอติ่งนะครับนั่นแหละติ่งเกาหลีไง ก็คือนั่นคือช่วงเริ่มต้นนะครับของการติดตามวงศิลปินไอดอลนะครับโดยเคยทำช่องก่อนหน้านี้ด้วยนะช่องโกตะ48นะครับแต่ตอนนั้นคือเราคิดว่า เราจะเปลี่ยนมาเป็นแนวนี้แล้วก็เลยทำช่องใหม่ไปเลยนะครับก็เป็นชื่อช่องโอติ่งนะครับนี่คือที่มานะครับส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็คือแบบแค่ให้มันพ้องเสียงนิดหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนเป๊ะนะครับแต่ให้เป็นคำที่มีความหมายคือโอติงนะฮะนี่ก็คือที่มาของช่องเรานะฮะ คำตอบแบบฟอร์ม <laughs> หมายถึงว่าตอนที่โหวต K-pop ตอนนั้นคำตอบมีอะไรบ้างจำไม่ได้แล้วดิเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแล้วกัน
사건은 다가와 거세게 커져가.
ในอนาคตของช่องโอติ่งคิดว่าก็คงทำเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีรายการใหม่เพิ่มเติมมาด้วยตอนนี้ก็จะมีโอติ่งป้ายยาโอติ่งเล่าเรื่องพรีวิวซีรีส์อันนี้คือเป็นหลักๆ3อันนะครับก็ป้ายยาก็จะมีหมวดของนักแสดงแล้วก็ศิลปิน K-pop อะไรอย่างนี้นะครับส่วนอนาคตแผนจะมีอะไรบ้างนะครับอาจจะมีคอนเทนต์ที่เปิดหน้ามากขึ้นหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ลองแนะนำกันมาได้นะครับพวกคอนเทนต์ใหม่ๆตอนนี้ยังคิดไม่ออกเหมือนกันก็งานจ้างก็จ้างได้นะครับเราก็พร้อมทำให้คุ้มค่าแน่นอนครับตอนนี้ก็ มีเข้ามาอยู่ก็ขอบคุณนะครับทุกเจ้านะครับที่จ้างช่องโอติ่งนะครับนอกจากสตรีมมิ่งแล้วก็สินค้าอื่นๆด้วยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ description ข้างล่างครับ จะทำคลิปไปอีกนานแค่ไหน ก็จนกว่าจะหมดไฟนะครับก็ทำไปก่อนครับตอนนี้มีเวลาว่างก็ทำครับถือว่าเป็นงานเสริมจากงานหลักนะครับที่ก็มีรายได้เข้ามาก็ต้องพูดตรงๆว่ามันมีเรื่องรายได้นะครับเราก็อาจจะเลือกคอนเทนต์นิดนึงครับก่อนหน้านี้ช่องโอติ่งเราก็แบบอยากทำใครก็ทำอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราโดน ความคลั่งยอดกัดกินเอาไม่ใช่งั้นเราบอกว่าเราก็ต้องตามเทรนด์นิดนึงครับเพราะว่าอะไรที่เป็นกระแสมันก็ดีแน่นอนครับใครที่แบบอยากเป็นครีเอเตอร์อะไรเงี้ยก็ต้องพยายามเกาะกระแสเอาไว้นะครับแต่ว่าช่องเรานะครับไม่ได้ทำแบบ ซี้ซั้วทำนะครับคือเราทำคลิปยาวส่วนใหญ่เป็นคลิปยาวแล้วก็ต้องหาข้อมูลประมาณหนึ่งเลยครับถึงจะลงคลิปได้นะครับบางทีเขียนเสร็จแล้วแล้วก็ตัดไปนิดหน่อยแล้วด้วยแต่ว่าเราไม่ลงก็มีนะครับมีหลายคลิปเลยเพราะว่าคิดว่า มันไม่น่าจะได้แล้วแบบว่ากระแสหรือว่าแบบคิดว่าลงไปแล้วอาจจะไม่คุ้มค่าก็เลยเราอาจจะหยุดไปเลยตรงนั้นเลยครับประมาณนี้นะครับ เพลง K-pop ที่เลือกฟังตลอดไป อันนี้ต้องถามความเห็นคุณไอที่เป็น editor ด้วยนะสำหรับผมก็คงเป็นเกิร์ลกรุ๊ป <laughs> ช่องเรานะครับส่วนใหญ่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเลยนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้เลยฮะคิดว่าคนที่ตามช่องเรามานานคงพอจะรู้อยู่แล้วนะเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็แนวก็จริงๆก็ได้หลายแนวนะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นแนวที่ ป๊อปฟังง่ายนะครับตรงๆก็จะมีแบบสไตล์ของ New Jeans อะไรอย่างงี้ครับ New Jeans ถึงเป็นวงที่แบบฟังครั้งแรกแล้วเราอยากฟังซ้ำอ่ะประมาณนี้ New Jeans จะกลับมาได้ไหมนะครับคำถามต่อมาก็ต้องบอกว่ากลับมาได้อยู่แล้วครับผมว่ากลับมาได้แต่ว่าชื่อ New Jeans อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้แล้วอาจจะเป็นชื่อใหม่นะครับโดยตอนนี้ที่เราถ่ายข่าวก็ยังไม่ชัดเจนนะ
บอกวันอยู่
เพราะว่า ตอนนี้ก็มีชื่อ IG ชื่อใหม่แล้วที่แบบเป็นตัว Z อะไรอย่างนี้ส่วนรายละเอียดต่างๆก็ต้องรอกันต่อไปนะจะมีการทำประวัติวง PREP กับ T by T บ้างไหม PREP เหรอจริงๆ PREP ก็มีเขียนไว้คร่าวๆบ้างใช่ไหมที่ตอนแรกจะทำแบบเป็น virtual group เลยนะเขียนคร่าวๆ PREP กับ T by T T by T เคยทำแล้วนี่ T by T เคยทำแล้วนะครับไปดูได้นะครับอ๋ออยากได้ part 2ด้วย ก็สารภาพตามตรงว่าวงผู้ชายเราตามน้อยเราเลยไม่ค่อยกล้าทำขนาด BTS เรายังไม่ทำเพราะว่าถ้าทำจริงคือต้องหาข้อมูลเยอะพอสมควรเลยโดยเฉพาะวงดังแบบ BTS อะไรเงี้ยแต่อย่าง SEVENTEEN ที่เราเคยทำคือเพราะว่าแบบอิงตามนะฮะอิงก็คือน้องสาวนะ แอดชอบวง K-pop Top 3เหรอ Top 3 วงไหนบ้างงานยากนะก็คำตอบของผมแน่นอน Blackpink ถ้าเป็นวงต้องเป็นเบอร์หนึ่งติดตามวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกก็ Blackpink เลยนะที่เป็นของ K-pop นะเพราะว่าช่วงนั้น Blackpink มาแรงจริงแล้วก็เป็นช่วงแรกที่เข้าวงการนะว่าง่ายๆก่อนหน้านี้คือรุ่นเก่าๆ gen ก่อน gen 3อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ตามเท่าไหร่แค่เคยได้ยินแล้วไปตามทีหลังนะครับอันดับ2เหรอเนี่ยเดี๋ยวดูวงข้างหลังนะ ก็ต้องบอกว่ามีหลายวงมากเลยนะที่เคยไปดู
อีกที
ITZY ครับ ITZY ถือว่าเป็นวงที่ ตามตั้งแต่แรกๆเหมือนกันที่แบบจริงจังก่อนที่จะได้ไปดูคอนของ ITZY ก็ ITZY เดบิวต์ปี 2019 นะก็นั่นแหละครับก็จะมี ITZY Blackpink วงที่3ก็อาจจะให้เป็น New Jeans นะครับก็เราชอบ New Jeans อยู่แล้วนะครับก็แล้วก็มีอีกหลายวงนะจริงๆก็จัดอันดับยากครับ
นะศิลปินเดี่ยว
เราทุกด้อมครับง่ายๆทุกด้อมแต่ศิลปินเดี่ยวที่ชอบนะครับก็
ตอนแรก
IU นะครับนี่ IU เรามีทุกเวอร์ชันนะครับวงทุกเวอร์ชันตามเก็บทุกอัลบั้มด้วยนะครับไปดูคอนเสิร์ต คนแรกก็ IU นะนี่ก็เป็นอันดับ0ไปเลยนะแต่ไม่เขาถามเกิร์ลกรุ๊ปใช่ไหมต่อไปหมดยัง ทำไมถึงตัดสินใจมาทำช่องเราต้องย้อนกลับไปก่อนเหมือนที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้คือตาม BNK ใช่ไหม BNK แล้วก็ตอนนั้นทำช่องของ BNK ด้วยตอนแรกคือเริ่มจาก editor ของเราครับคุณไอครับผู้ชอบการตัดต่ออยู่แล้วครับตั้งแต่สมัยเรียน เหมือนจะทำคอนเทนต์ ของ K-pop เป็นเล่าเรื่องนะครับซึ่งเราก็ต้องบอกว่าได้ยึดตามแบบเพจฟุตบอลนะครับต้องบอกว่าเราดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางด้วยนะครับก็คือเล่าประวัตินักฟุตบอลอะไรเงี้ยคือเราด้วยความที่เป็นคนที่ชอบเตะฟุตบอลอยู่แล้วนะครับก็เป็นนักฟุตบอลด้วยนะครับตอนนั้นก็ตอนนั้นจบก็มีโอกาสไปฝึกที่ พูดได้ไหมเนี่ยชื่อช่องก็ขออนุญาตนะครับช่องตัวเทพฟุตบอลนะครับก็คือรู้จักกับพี่ต้นที่เป็นเจ้าของ ช่องนะครับช่วงที่ไปคือเขาครบล้าน sub พอดีนะ 2021 ประมาณนี้ครับช่วงนั้นคือเราทำช่องโอติ่งแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเราได้แนวทางการทำงานทางช่อง YouTube การตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยมากขึ้นตอนไปฝึกงานตอนนั้นนะครับไปด้วยกัน2คนเลยนะครับจริงๆเกือบไม่ได้มาฝึกที่ตรงนั้นแล้วแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดที่ฝึกงานก่อนหน้านี้เราไปไม่ได้เราก็เลยไปคุยกับพี่ต้นแล้วพี่ต้นก็ได้อะไรเงี้ยไปทำงานกับเขานะก็เป็นช่วงที่เราได้นำวิชาความรู้มาปรับใช้กับช่องโอติ่งนะครับจนแรกเริ่มเราก็ทำแบบเน้นแบบ K-pop อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันก็มีศิลปินที่เขาเป็นนักแสดงด้วยเราก็เลยดูซีรีส์ด้วยแล้วมาเริ่มเอาซีรีส์เอาหนังมาใส่ในคอนเทนต์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นเส้นทางของช่องเรานะครับก็ถ้าเล่ากลับไปนอกจาก ช่วงนั้นที่ตาม Blackpink แล้วเราตาม 48 ด้วยนะครับฝั่ง 48 ตอนนั้นก็เลยมีรายการ Produce 48 พอดีครับปี 2018 นะเราเลยตามรายการนั้นก็เป็นช่วงแรกที่เราตาม IZ*ONE ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบัน IZ*ONE ก็เป็นวงที่แยกย้ายกันไปหลายๆที่แล้วเราก็ตามทุกคนเลยนะครับชียอน Everglow นะครับเป็นคลิปแรกของช่องเราด้วยนะครับใครที่ไม่รู้ก็บอกไว้ก่อนไม่รู้คลิปแรกอยู่เป็นรีเมคเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำแบบไม่รู้อะเวลาขั้นตอนการตัดต่ออะไรเงี้ยก็โดนลิขสิทธิ์อะไรกันบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องเสียงตอนนั้นคือยังโอ้ไปย้อนฟังคลิปแรกมันก็เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือร้านติ่ง เป็นยังไงบ้าง
ยังจับทางไม่ถูกตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อันยองสวัสดี วันนี้โอติ่ง
ก่อนหน้านี้ก็เคยโดนด่าบ้างก็พากพูดไม่รู้เรื่องทุกวันนี้ยังโดนอยู่เลยนะผมว่าเสียงง่วงนอน บางคลิปบางทีพากยาวๆก็ไม่ไหวครับตอนนี้คือก็โดนพิษโควิดเอ้ยไม่ใช่โควิดดิฝุ่น PM 2.5 นะครับทำให้เสียงก็ดูแย่เหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็ลำบากนิดหน่อยตอนจะพากอะไรเงี้ยก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ มีคนขอให้เราติดผู้ติดตามถึงล้านคนเลยนะผมว่าถึงแสนคนนี่ก็เก่งแล้วนะผมว่าเดี๋ยวไปอีกครับไปอีก ความรู้สึกที่มีต่อน้องหนาว aespa ต้องบอกว่าน้องหนาวนี่เป็นคนที่เก่งมากครับร้องเพลงดีร้องเพลงเพราะนะครับก็ถือว่าวง aespa เป็นวงที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับจริงๆเมนหนิงๆนะครับแต่ว่าก็ชอบทุกคน <laughs> อันนี้ก็เหมือนคำถามก่อนหน้านี้มีเป้าหมายเราก็คิดว่าก็คงลงคลิปให้สม่ำเสมอเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องเวลาที่มีด้วยนะครับแล้วก็สุขภาพนะอาจจะไม่ได้แบบหักโหมลงคลิปลงคลิปลงคลิปอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาก็น้อยลงในการทำคลิปแต่ละคลิปนะครับแต่เราก็จะพยายามหาช่องลงนะหาโอกาสลงนะครับประมาณนี้ครับ หลังจากผ่าน 100,000 ซับมีโอกาสจะเปลี่ยนรูปแบบไหมน่าจะมีเปลี่ยนนะครับแต่ยังเขาเรียกว่าอะไรยังคิดไม่ออกยังคิดอยู่ว่าจะมีแบบคลิปสั้นที่แบบเป็นสรุปสกู๊ปอะไรสั้นๆไหมหรือว่าไงดีเพราะว่าแต่เราก็ไม่อยากทำแบบนั้นนะแบบว่าไปเอาข่าวมาแปลแล้วมาอ่านอะไรเงี้ยแต่ช่องทำแล้วไงคนที่อยากดูแบบนั้นก็ไปดูช่องนู้นดีกว่าช่องเราก็ทำแบบสไตล์เดิมเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีโลโก้ช่องนะครับจริงๆเราก็จะเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนที่คลิปนี้แหละเดี๋ยวขึ้นโลโก้เอฟเฟกต์ขึ้นมาให้ดูเลย คิดถึงกลับมาไลฟ์จังก็ไม่มีเวลาไลฟ์นะครับก็บอกว่าช่วงนี้เลี้ยงลูกครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะก็คือช่วงนี้เลี้ยงลูกครับก็เลยไม่มีไลฟ์อีกแล้วนะครับช่วง 2 ทุ่มก็ไปดูไลฟ์ช่องพี่ทำแล้วกันนะครับพี่ทำช่องทัมสเตอร์นะแต่ว่าพี่ทำก็น่าจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะงานเขาน่าจะยุ่งแล้วล่ะ ชานยอนกับลิสนะครับได้ครับถ้ามีโอกาสช่องโอติ่งจะทำนะครับ ห้องเราทีมงานหลักๆนะครับมี2คน1คลิปแล้วแต่คลิปไม่มีกำหนดตายตัวนะแต่ละคลิปนี่คือยาวสั้นไม่เท่ากันบางคลิปนี่น่าจะถ้าเร็วสุดอย่างเร็วนะวันเดียวแต่วันเดียวนี่คือต้องมีเวลาทั้งวันนะส่วนใหญ่ก็คลิปหนึ่งถ้ารวมเขียนบทพากย์เสียงตัดต่อเช็คคลิปลงคลิปทุกกระบวนการนี่น่าใช้เวลาเฉลี่ยนะอยู่ที่ 1-2 สัปดาห์นะขั้นตอนที่นานที่สุดก็น่าจะเป็นเขียนบทกับตัดต่อเขียนบทที่ถ้าบทยาวมากจะใช้เวลานานนะครับตัดต่อนี่คือมันนานอยู่แล้วนะครับช่องเราคือตัดใช้เวลานะครับต้องให้เครดิตคุณไอนะครับที่เป็น editor ของช่องเรานะครับก็คือจะมีผมไม่แนะนำตัวเองเลย <laughs> ผมทีนะครับส่วนนั่นไอนะครับนั่งอยู่ข้างๆนี้ก็คือเป็นไอก็คือไอกับทีนะครับเป็นฝาแฝดกันนะครับช่องเราคือหลักๆก็คือคู่แฝด2คนเป็นคนทำนะครับใช่ก็จะขึ้นเป็นเครดิตขึ้นมานะครับแต่หลายคนที่มาตามใหม่ๆอาจจะไม่รู้นะครับก็ฝากแนะนำตัวไว้ตรงนี้ด้วยนะครับหมดยังคำถามมีข้อเสนอแนะที่ให้เข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะครับอยากทำป้ายยาแจ็คสันหวังแจ็คสันหวังจริงเคยเขียนข้อมูลไว้นะครับใน GOT7 คลิป GOT7 ที่ทำยอดให้เราเยอะมากแต่คลิปนั้นคือก็โดนเยอะเหมือนกันเยอะโดนด่าเยอะเหมือนกันโดนชมโดนด่าเยอะพอๆกันเลยนะที่โดนด่าไม่ใช่อะไรครับผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะจำได้ว่าตอนทำคลิปนี้นี่เป็นช่วงที่รับปริญญารับป.ตรีช่วงนั้นก็เลยรีบทำรีบลงอะไรเงี้ยคิดว่าแบบเอ้ยลงบอยกรุ๊ปนี่ช่องเราคงแบบอาจจะไม่ได้ยอดก็ได้อะไรเงี้ยก็ลงไปแบบเช็คคลิปอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่อาจจะมีพูดชื่อผิดบ้างพูดอะไรผิดไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะ อยากให้ทำคลิป reaction ของช่องเรานี่มันแบบต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ react ไม่ค่อยเก่งก็เลยแบบเคยทำอยู่นะครับที่เราเคยทำคลิป react MV อะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็วิเคราะห์ไม่ค่อยแบบจะเก่งเท่าไหร่นะเพราะว่าไปดูช่องอื่นดีกว่า <laughs> ช่องเราอาจจะไม่ใช่แนวนี้จริงๆนะครับจริงเคยคิดอยากจะทำอยู่แต่ว่ามันต้องอาศัย หน้ากล้องต้องเก่งหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ reaction เป็นอะไรเงี้ยผมทำไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่เก่งหลังกล้องมากกว่าเก่งหลังไมค์ <laughs> อยากให้มีคลิปจัดอันดับที่ชอบแต่ละเดือนจริงๆเราเคยทำใช่ไหมเป็นไตรมาสเหนื่อยใช่เหนื่อยมันต้องมานั่งคัดมันต้องอะไรแล้วก็แบบอยากจะจัดก็กลัวจะ bias เกินไปด้วยมันมีผลตรงนี้อะไรก็เลยแบบไม่จัดดีกว่า ก็ขอบคุณแฟนคลับ NMIXX ท่านนี้ด้วยนะฮะเรามีบง NMIXX ด้วยนะครับเดี๋ยวเรา insert นะครับ NMIXX นะฮะเราไปดูคอนเสิร์ตมาแล้วนะครับของคุณไอนะฮะที่ว่างไปดูนะแล้วก็มีได้ลายเซ็นด้วยนะครับลายเซ็นโปสเตอร์นะครับเขาเรียกว่าต้องสุ่มใช่ไหมสุ่มจากที่นั่งเป็นลายเซ็นทั้งวงครับผมว่าเป็นของหายากครับแล้วก็มีลายเซ็นของคนอื่นด้วยที่เราจะ insert ให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเซจองนะครับหรือว่าจะเป็นเยนานะครับลายเซ็นเยนานี่ ดูเซ็นง่ายน่าดูแล้วก็มีใครอีกพวกอัลบั้มต่างๆครับอัลบั้มพิเศษต่างๆที่เราได้มาที่มีลายเซ็นนะครับวงแบบสเตซี่อิจี อูอาของโรเซ่ก็มีครับโรเซ่นี่ไม่ใช่คอสายนี่ซื้อประมาณนี้ครับสำหรับของสะสมของเรานะครับมีทรายสดด้วย fansign ที่จัดที่ไทยนะครับของวงบิลลี่นะครับ insert ให้ดูนะครับมี2คนพักงานอยู่นะครับบิลลี่นะครับช่วงใครพักงานนะซูฮยอนกับมุนซูอาใช่ไหมมีคำถามเลยไหม Dreamcatcher เป็นวงที่เราชอบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าอัปเดตมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยแบบไว้ก่อนนะครับแต่ Dreamcatcher เราก็ชอบนะมีบงด้วยนะเราคนทุกด้อมของจริงถ้าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะ แฮชาน NCT นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ครับต่อไป Young Post เหรอครับผมก็อยากทำนะ Young Post เพลงดีนะเรามีบั้ม Young Post ด้วยมีทรายด้วยนะก็บอกว่า Young Post ถือเป็นวงที่มาแนวฮิปฮอปเลยนะครับถือว่าดนตรีดีนะเขาฟังอยู่ครับฟังอยู่ ก็คืออยากให้ทำคลิปป้ายยาไอดอลมากขึ้นใช่ไหมครับก็ช่วงหลังเราก็อาจจะทำน้อยลงนะล่าสุดนี้เราทำใครเนี่ย ประวัติ K-pop วง K-pop ต่างๆนะครับโอ้ล่าสุดเราทำมินนี่ป่ะที่เป็น K-pop จริง
ใช่
มินนี่ส่วนเป็นวงนี่โอ้โหนั่งอิจินาล่าสุดคืออิจินานะป้ายยาก็จะมีเอลล่าเมียวปาติตาชิกิต้ามินจูไอริดอานินช่วงนั้นเราก็ทำถี่อยู่นะอินโชดันด้วยอาจจะทำน้อยไปหน่อยก็เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มนะฮะเดี๋ยวเราติดตามนะครับเราจะมีคอนเทนต์ของวงที่เราชื่นชอบอยู่แล้วนะ Blackpink นะครับเราจะเอามาลงใหม่ครับเพราะเราเคยโดนปัญหาลิขสิทธิ์จนทำให้คลิปไม่มีแล้วนะครับของ Blackpink ทุกคนนะครับเพิ่งลงลิซ่าไปปีที่แล้วกลับมาลงใหม่เดี๋ยวจะลงจีซูกับเจนนี่นะครับโรเซ่คือช่วงที่โรเซ่มาคือเราแบบยุ่งอยู่ก็เลยไม่ได้ลง <laughs> ไม่ได้ทำน่าเสียดายนะโรเซ่ดังมากปีที่ผ่านมาเดี๋ยวเราค่อยทำใหม่และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องเราโอติ่งนะครับจนมาถึง 100,000 Subscribe จนได้นะครับต้องบอกว่าเกินกว่าที่คาดเอาไว้จริงๆครับมาถึง 100,000 sub ได้เนี่ยขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนติดตามช่องเราต่อไปนะครับแล้วก็คอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้ครับเผื่อว่ามีโอกาสจะมาตอบได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอันยอง